ในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าจะตรึงราคาให้ยาวที่สุดในขณะที่ราคาน้ำมันปล์มนั้นมีราคาที่ต่ำลงแต่ในภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกที่กำลังเกิดขึ้นจัดว่าหนักถึงหนักมากในหลายๆประเทศสำหรับประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับที่เราจะทำการส่งออกแต่เทียบกับสภาวะการเศรษฐกิจของประเทศไทยอาตาัตราเงินเฟอ้อเพิ่มสูงขึ้นในรอบ13ปีแต่ก็ยังคงไม่หนักเท่าสหรัฐอเมริกา และอังกฤษรวมทั้งฝั่งสาภาพยุโรปที่ปรากฏว่าอัตราเงินเฟอ้อสูงสุดในรอบ40ปีเลยทีเดียว สวัสดีครับพบกับผมเทืศักดิ์ยิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮ <c> ะ <oughs> ที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศสถานก,การณ์ที่น่าจับตามองตอนนี้คงหนีไม่พ้นสถานก,การณ์ยูเครนคุกรุนหนักมากขึ้นนะครับสถานก,การณ์ดูแล้วจะยืดเยื้อส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมไปทั่วโลกเลยทีเดียวเริ่ม <c oughs> ต้นที่ฮ่องกงฮะฮ่องกงสั่งผู้ป่วยโควิด -19 <c oughs> ต้องสวมกําไลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ การหน,นีออกจากบ้านตามอย่างมาตรการในจีนแผ่นดินใหญ่สำนักข่าวเอเจนซี่นะคร,บราบรยงานวาร,รัมตีสารสุขของฮ่องกงนะครับกำหนดให้ผู้ป่วยโควิด -19 บนเกาะทุกคนถูกสั่งกักตัวนะครับสวมกำไลอิเล็กทรอนิกติดตามตัวเพื่อห้ามคนเหล่านั้นออกจากที่พักตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่1 4 13 1ขอภปย15กรกฎาคมนะครับที่ผ่านมาเล็ง พบมาตรการโควิด -19 เป็นศูนย์ของรัฐบาลปักกิ่งรับปากไม่ใช้กำไร EM ออิเล็กทรอนิก e ติดแบบเรียวไทม์อย่างแน่นอนนะครับในขณะที่ปักกิ่งก็มีการเตือนอาเซียนนะครับอย่าตกเป็นเบีย้ยแต้มต่อให้พวกมหาอำนาจตะวันตกนะครับพวกเน็ตชาวสหรัฐอเมริกาก็แซวว่ามีแต่จีนที่สามารถหาผลประโยชน์จากชาติเหล่านั้นได้ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ารัมตีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนหวังอี้นะครับออกมาเตือนอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาว่าอย่าตกเป็นเหยื่อถูกใช้เป็นเบี้ยแต้มต่อให้กับบรรดาชาติมหาอำนาจตะวันตกทั้งหลายชี้เสี่ยงแต่ต่อการเปลี่ยนปัจจัยนะครับการเมืองเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะครับในภูมิภาคชาวเน็ตตะวันตกนะครับวิจารณ์กลุ่ตีความเป้าหมายชี้มีแต่จีนเท่านั้น ที่จะสามารถใช้อาเซียนนะครับเพื่อป้อนความกระหายอำนาจและทรัพยากรธรรมชาติซึ่งล่าสุดลัมรีว่าแก่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเดินทางมาอย่างประเทศไทยและเรียกร้องให้มีการกดดัน,นให้ไทยทําการกดดันพม,ม่าหลังจากที่มีการรัฐประหารและไม่ยอม นะครับที่จะมอบแหล่งพลังงานให้กับฝั่งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันทรงตัวทองคำลงหลังดอลลาร์แข็งค่าหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบราคาน้ำมันทรงตัวนะครับจากปัจจัยผสมผสานระหว่างอุปทานตึงตัวความคาดหมายอุปสงค์ลดลงสืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ในจีนส่วนวอลีตปิดลบนะครับจับตาข้อมูลอัตรางเงินเฟ้อ และรายงานผลประกอบการของบริษัทขณะที่ทองคำแตะต่ำสุดในรอบ9เดือนเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์นหนึ่งก็ทำให้ยูเครนนั้นนะเครียดนะครับปรากฏว่าปูตินแสบสั่งออกหนังสือเดินทางนะครับรัสเซียแบบด่วนมอบสิทธิ์ให้กับชาวยูเครนทุกคนประธานาธิบดีวลา,าดิเมียป,ปูตินแห่งรัสเซียออกกริดีกานะครับฉบับหนึ่งมอบ สิทธิความเป็นพลเมืองเร่งด่วนแก่ชาวยูเครนทุกคนท่ามกลางปฏิบัติการทางทหารรุกรานยูเครนที่ยืดเยื้อมายาวนานกว่า4เดือนแล้วกิซิดิกาดังกล่าวระบุว่าพลเมืองของอยูเครนทุกคนได้รับสิทธิยื่นคำร้องเข้าเป็นพลเมืองของสหพันธรัฐรัสเซียในวิธีแบบรวบรัฐนะครับในฝั่งของอยูเครนนะครับก็รุดออกมาประนามกิซิดิกาล่าสุดของปูตินในทันที โดยกระทรวงการต่างประเทศของอยูเครนระบุว่ากิจฎีการดังกล่าวนั้นเป็นหนึ่งของการละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรภาพแห่งดินแดนของอยูเครนขัดแย้งกับบรรทัดฐานและหลักการกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะเขาบอกว่าชาวยูเครนไม่ต้องการสิทธิความเป็นพลเมืองของอยูปูตินและความพยายามกำหนดมันผ่านการใช้กำลังถึงกล่าวล้มเหลว นะครับล่ามตุีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนระบุพร้อมเรียกกิจศรีกาของปูตินที่ประกาศว่าไล่ฆ่านะครับแล้วก็พิสูจน์ชัดถึงความกระหายการรุกกรานของยูเครนนะครับในขณะที่ยูเครนก็มีการเตือนรัสเซียเตรียมยกระดับสู้รบในดอดมาสนะครับพบเป็นรองสุดกู่มีอาวุธน้อยกว่า1ต่อ8ยูเครนเตือนนะครับว่ากองกำลังรัสเซีย กำลังยกระดับการต่อสู้นะครับตามเมืองสำคัญต่างๆในภูมิภาคดอนมาสขณะที่กองกำลังนานาชาติป้องกันดินแดนยูเครยนยอมรับแสงยุทธภาพด้านปืนใหญ่หนักของอยูเครนเป็นรองผู้รุกรานอย่างสุดกู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ดิ้นเลยทีเดียวฮะสงครามก็ส่อจาบานปลาย ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาได้ข่าวว่าอิหร่านจะมีการส่งโดรนติดอาวุธไปทำการสนับสนุนเข้าทำการยึดยูเครนอิหร่านกำลังมีแผนมอบโดรนต่อสู้ศักยภาพติดอาวุธจำนวนหลายร้อยลำแก่รัสเซียสำหรับนำไปใช้ในปฏิบัติการทางทหารในยูเครนจากการเปิดเผยของเจ้าที่ระดับสูงรายหนึ่งของสหรัฐอเมริกาความเคลื่อนไหวที่ก่อความกังวลที่ทำให้สถานการณ์อาจจะลุกลามและบานปลายที่ปรึกษา ะะด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวเปิดเผยว่าตามข้อมูลที่รับจากบรรดาที่มีบุมมองสนับสนุนสหร,รัฐเมกาพบว่ากองกําลังของรัเสเซียกําลังเผชิญกับความท้าทายในการประคับประคองอาวุธของพวกเขากําลังสูญเสียยุทธปกรณ์ไปมากมายในยูเครนอย่างไรก็ตามาเขายอมรับว่าไม่เป็นที่ชัดเจนว่าอิหร่านจะส่งมอบโดรนให้แก่รัเสเซียไปแล้วหรือไม่แต่เน้นย้ําว่าพวกกบฏ คูตีในเยเมนต้องใช้ดโดรนของอิหร่านปฏิบัติการโจมตีซาอุดิอาระเบียอยู่แล้วเขายัางบอกว่ากองกำลังยูเครนประสบความสำเร็จโดยเฉพาะการใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับติดอาวุธต่อสู้ที่ผลิตโดยตรุรกีในขณะที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิิรอื่นๆได้มอบดโดรนนะครับมากมายหลายรุ่นที่มีขนาดเล็กกว่าให้กับยูเครนทำการต่อสู้เช่นกัน เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งรองประธานาธิบดีนะครับของไต้หวันเยือนญี่ปุ่นเคารพศพอาเบะเป็นการส่วนตัวรองประธานาธิบดีบิลเลี่ยมไล่แห่งไต้หวันเดินทางเยือนญี่ปุ่นนะครับเป็นการส่วนตัวเพื่อเคารพอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ ถึงแก่กรรมจากการถูกลอบสังหารนะครับนับเป็นเจ้าที่ระดับสูงของไต้หวันที่เดินทางมาเยือนญี่ปุ่นในรอบกว่า50ปีเลยทีเดียวในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนตอนนี้ก็อาการปัป๊มปมเป๋อเปอสื่อเผยประเด็นสูงวัยของโจไบเดนก่อความกังวลให้กับทำเนียบขาวอายุของประธานาธิบดีโจไบเดนกลายเป็นประเด็นมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับทำเนียบขาวตามรอยงานของนักสืิม์นิวยอร์กไทม์นะครับอ้างอิงจากแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามหลายคนโดยบรรดาเจ้าที่เหล่านั้นยอมรับว่าระดับพลังงานของผู้นำสหรัฐอเมริกาไม่อยู่ในระดับเดียวกันที่เคยมีมาและพวกเขาเฝ้าดูประธานาธิบดีอย่างเงียบๆประธานาธิบดีโจบไบเดนอายุ79ปีดูเหมือนจะมีพลังงานลดลงนะครับผู้ช่วยบางส่วนของเขา อ้างว่ามีบ่อยครั้งที่ผู้นำารายนี้จะมีอาการงุ่มง่ามระหว่างการเดินก่อความกังวลที่มันอาจจะกระทบต่อหน้าที่การงานของผู้นำารายนี้นอกจากนี้เขายังพูดจาติดติดขัดขัดบ่อยครั้งระหว่างการปราศัยต่อสาธารณะหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับหนังสือพิมพ์เ e อียงซ้ายของสหรัฐอเมริกาอ้างคำสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่เผยว่าพวกเขาถึงกับกลั้น หายใจระหว่างการปราศัยของประธานาธิบดีโจไบเดนในแต่ละครั้งลุ้นว่าเขาจะกล่าวจบโดยไม่พูดผิดพลาดใดๆหรือไม่ทั้งนี้นิวยอร์กไทม์ยังเริ่มตั้งคำถามในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเกี่ยวกับสภาพร่างกายของประธานาธิบดีโจไบเดนว่ายังคงสภาพเหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีหรือไม่ ปลีกตัวออกห่างจากเคยที่สนับสนุนโจไบเดนอย่างหนักในสึบเลือกตั้งปี2022ที่ผ่านมานะครับในขณะที่โจอังกฤษฮะปรากฏว่าปลอมเป็นกาดขนเงิน6.4ล้านนะครับพนักงานแบงค์ยื่นให้ซื่อๆนะครับไม่รู้ตัวว่าเป็นคนร้ายนะครับมิดฉาชีพนะครับปลอมตัวเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษ,ษัทเอกชน เดินไปขนเงินกว่า6.4ล้านบาทจากธนาคารแห่งหนึ่งในอังกฤษอย่างหน้าตาเฉยโดยที่พนักงานธนาคารไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกปล้อนอย่างไรก็ดีการปล้นครั้งนี้อาจจะไม่ใช่หมูๆนะครับเสียเลยทีเดียวเพราะโจรน,นะครับต้องใส่รหัสคีย์เวิร์ดหรือ,อระเบิดสีเอาไว้ในกล่องบรรจุเงินจำนวน6กล่องซึ่งถ้าหากโจรไม่มีความรู้ หรือไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้เช่วชาญในการเปิดกล่องเงินสดก็จะกลายเป็นเพียงเศษกระดาษเปื้อนหมึกเท่านั้นเองนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งะครับมือปืนยิงและก็ปล้นเซเว่นอีเในสหรัฐอเมริกา4แห่งรวดนะครับเกิดเหตุในวันเหตุการณ์เว่นอะครับมีผู้เสียชีวิต2รายได้รับบาดเจ็บ3คนในเหตุการณ์ยิงกันก่อนรุ่งสาง ะครับที่สาขาเซเว่นนะครับอีเสี่แห่งในเซาเทนแคลิฟอร์เนียเจ้าที่ระบุมีอย่างน้อย3เหตุการณ์ที่เป็นฝีมือของโจรคนเดียวกันนะครับเหตุยิงกันครั้งนี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นหลังจากคนร้ายปล้นหรือพยายามปล้นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลเวสาขาในวันที่11กรกฎาคมหรือเซเว่นอีเลเนะครับเป็นวันแบรนด์เซเว่นอีฉลองนะครับ ก่อตั้งครบรอบ95ปีโดยกินสิริบีฟีไม่ต้องคิดเงินใดๆนะครับในอินเดียก็ส่อแจงแซงหน้าของจีนนะครับเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดในปี2023องค์กรสหประชาชาติหรือ UN เเผยอินเดียมีแนวโน้มแซงหน้าจีนเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ภายในปี2023พร้อมเตือนว่าอัตราการเจริญพันธุ์ที่สูงขึ้นกลายเป็นอุปสรรคต่อการขยายตัวเศรษฐกิจของอินเดียในกับรายงานของ UN อมีการเปิดเผยนะครับว่าจำนวนประชากรโลกแตะระดับหลัก8,000ล้านคนในวันที่15พฤศจิกายนปีนี้และจะเพิ่มเป็น8,500ล้านคนในปี2030และ 1400ล้านคนในปีนนะะน2 100อินเดียเคยมีประชากร1,210ล้านคนในปี2011ตามการตรวจสอบสัมนโนครัวประชากรที่รัฐบาลทำทุกๆ10ปีทว่าในปี2021นั้นยังไม่มีข้อมูลนะะเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทําให้รัฐต,ต้องเลื่อนการทําสํารวจออกไป UN <S <S มีการประเมินนะครับว่าอัตราการเพิ่มขึ้น ของประชากรโลกอยู่ในระดับต่ำสุดตั้งแต่ปี1,950เป็นต้นมาโดยเพิ่มขึ้นไม่ถึง1%ในปี2,20 0ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ที่น่าสนใจตอนนี้นะครับคงเห็นได้ชัดเรื่องของสถานการณ์ในดอนมาสในยูเครนนะครับสถานการณ์หลักหน่วงมากขึ้นที่ผ่านมาสหารัฐอเมริกามีการสนับสนุนดโดรนให้กับทางฝั่งยูเครน และชาติพัธมิตรนะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนอหือหรือนาโตก็มีการสนับสนุนนะครับยุทธปกรณ์รวมทั้งดโดรนนะครับให้กับฝั่งของยูเครนเช่นกันแต่คราวนี้มีรายงานว่าอิหรา่านจะมีการสนับสนุนอาวุธยุทธปกรณ์เป็นดโดรนติดอาวุธ ให้กับกยูเครนบ้างเขาไปให้กับรัสเซียบ้างคราวนี้สหรัฐอเมริกาก็ดิ้นเลยทีเดียวนะฮะเกรงว่าสถา,านการณ์สงครามจะยาวนานมากขึ้นเพราะฝั่งสหรัฐอเมริกาสนับสนุนฝัง่งยูเครนเป็นสําคัญในขณะที่สถา,านการณ์ของประธานาธิบดีโจไบเดนอายุวัย79ปีก็ปั้มปัมเป๋อเป๋อคะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบ,บเดนนฮะตกต่ําที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคนไงทาเนียบรัฐบาลก็ยังวิตก เรื่องของท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดนโดยเฉพาะการสปีดและการทำงานนะเ็เรียกว่าช้าแล้วก็ชะงักงานเป็นระยะระยะเกรงว่าจะดำรง,งตำแหน่งประธานาธิบดีไม่ไหวการต่อสู้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้นะครับปรเปสเซียได้มอบนะครับพาสปอร์ตให้กับทางฝั่งประชาชนของยูเครนซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะยอมรับพาสปอร์ตดังกล่าวแต่บางส่วน ะจะไม่ยอมรับโดยเฉพาะรัฐบาลของสูรุนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนที่แน่นอนไม่ยอมรับจากเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเชิงงานสังเห์ในภาพรวมเราคงเห็นว่าตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมพุทธศักราช2,565เป็นต้นมาสถานการณ์ทั้งภัยธรรมชาตินะครับในประเทศไทยก็เผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับดรนเข้ามาในประเทศไทยในต่างประเทศ นะครับก็เกิดเหตุการณ์รอบสังหารนะครับอดีตนาย,ยกรัมตรีของญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์บุกเข้าบ้านพักและเผานะครับบ้านพักของประธานาธิบดีของปากีสถานเกิดนะครับเหตุการณ์นายกรัมตรีชินโซอ,อาเบะนะครับขอไปฮะเหตุการณ์บริจอนสันนาย,ยกรัฐมนตรีของอังกฤษก็ประกาศลาออก สถานการณ์ความรุนแรงในยูเครนกลับมาหนักและรุนแรงมากขึ้น,นเหตุการณ์รอบยิงในสหรัฐอเมริกาสถานการณ์กลับมาหนักหน่วงหนักหน่วงหนักหน่วงมากขึ้นตามเวลาของมันในเชิงงานสังเคราะห์นะครับตอนนี้ราคาน้ํามันยังคงทรงตัวโอกาสที่ราคาน้ํามันจะพุ่งสูงขึ้นมีสูงถ้าสหรัฐอเมริกายังคงเดินเกมความบาด นะครับในฝั่งของรัสเซียมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เยอรมนีทําการาได้รับบทเรียนที่แสเบเผ็ดฮะปรากฏว่ารัสเซียทําการหยุดจ่ายก๊สนะครับไปยังเยอรมนีนะครับส่งผลทําให้ตอนนี้สภาวะเราเรียกว่าสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสาภาพยุโรปกาลังวุ่นวาย รเรื่องของปากีสถานสภาวะเศรษฐกิจกําลังตกต่ําและมีอีกหลายประเทศจะตกต่าแน่นอนส่วนในประเทศไทยราคาน้ํามันลดลงมา2ละัลอะกล่าสุดการประชุมคณะรัฐมนตรีรัฐบาลยังคงนะคให้การสนับสนุนพลังงานโดยเฉพาะดีเซลต่อไปนะไม่ต่ำกว่า2 0 0 0ล้านบาทเพิ่มเติมนะเพื่อไม่ให้ราคาสินค้านั้นพุ่งสูงขึ้นอัตราเฉลีย่ยราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ประมาณ41บาท นะครต่อลิตรสำหรับประเทศไทยแต่ตอนนี้รัฐบาลขายอยู่ที่34.9บาบทนะครับทำให้สินค้าตอนนี้เริ่มทยอยขึ้น ในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าจะตรึงราคาให้ยาวที่สุดในขณะที่ราคาน้ํามันปล์มนั้นมีราคาที่ต่าลงแต่ในภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกที่กําลังเกิดขึ้นจัดว่าหนักถึงหนักมากในหลายๆประเทศสําหรับประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับที่เราจะทําการส่งออกแต่เทียบกับสภาวะการเศรษฐกิจของประเทศไทยอาตาัตราเงินเฟอ้อเพิ่มสูงขึ้นในรอบ13ปีแต่ก็ยังคงไม่หนักเท่าสหรัฐอเมริกา และอังกฤษรวมทั้งฝั่งสาภาพยุโรปที่ปรากฏว่าอัตราเงินเฟอ้อสูงสุดในรอบ40ปีเลยทีเดียวนี่คือรูปราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์กิรกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะเกิดบนเป็นดินที่ยิ่งใหญ่ในสถาปูม um ิพลพระราชา ฟ้าพระราชินีพระองค์ท่านทรงงานหนักละเหนื่อยอย่างนี้เราคนไทยทราบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใดจากคนหนึ่งคนคนเล็กๆที่ไม่สำคัญมีเพียงใจสํำนึกมัน ฟังความเป็นคนไทยรักชาติรักแดนดินสาสตร์กษัตริย์จะทูนไว้ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมายัำงี เทีเยมความเป็นไทยเลือดเคยไหลรวงรินทาเป็นบินเอาไว้เป่าประกาศให้กล้องไกลวัวกคนไทยรักชาติยิ่งชี